สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมืองป่อนนะครับ เดี๋ยวเรา ไอ้ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็คือพระราชวังเก่าของเมืองป่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามันน่าสนใจยังไง แล้วก็มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว อ่าหอเมืองป่อนนี่ก็ถือว่าเป็นพระราชวังที่เก่าแก่ อยู่อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับ นี่นะครับไอ้ที่เห็นอยู่ตรงนี้คืออ่าพระราชวังแบบ ดั้งเดิมแต่คือได้รับการปรับปรุง ไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นก็เป็นรูปทรงนี้ แต่คือด้วยความที่ว่าไม้อะไรหลายอย่างผุพังไปก็เลยได้รับได้รับการปรับปรุงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป กันนะครับ ชั้นล่างจะไม่มีอะไรนะครับ จะมีสองชั้นชั้นล่างจะไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชั้นชั้นที่สองกันนะครับ ชั้นที่สองเนี่ยถ้าเข้ามาก็ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ถวายเป็นเป็นวัดไปแล้วนะครับ ให้พระสงฆ์ ให้พระสงฆ์ประจำอยู่นะครับ นี่นะครับไอ้นี่คือคือ พระราชวังแบบเดิมนะครับ แบบเดิมนี่นะครับ ทุกอย่างมันผุพังไปก็เลยปรับปรุงใหม่ เป็นลักษณะในรูปแบบที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ข้างในก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็เห็นแต่จะเป็นลักษณะของห้องห้องว่าง ห้องว่างเยอะมากนะครับ ซึ่งก็จะไม่เหลือร่องรอยอะไรจริงๆนะครับ ก็พระราชวังนี้ด้วยความที่ว่า มันมีเรื่องน่าเศร้าอยู่เรื่องน่าเศร้าหนึ่งก็คือ ลูกหลานเจ้าฟ้าเนี่ย เอาไปขายต่อนะครับ เอาไปขายต่อพอไปขายต่อแล้วทีนี้ก็ อ่าเอาไปขายต่อพอไปขายต่อแล้วทีนี้ก็คนที่มาซื้อต่อก็คือพระสงฆ์ที่ประจำการอยู่ตอนนี้นะครับ พระสงฆ์มาประจำการอยู่นะครับ พอเรามาห้องนี้ก็นี่จะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือเตียงของเจ้าฟ้าหรือว่าเตียงของ อาเตียงของ พระราชาเมืองป่อนนะครับ ดั้งเดิมนะครับ ส่วนอันนี้เป็นบัลลังก์นะครับ บัลลังก์ของ พระราชานะครับ บัลลังก์ของพระราชา ซึ่งที่ลายค่าไม่มีนะครับ ที่เราพาไปดูวันนั้นนะครับ ส่วนนี้คือเจ้าฟ้าจามทุน เจ้าฟ้าเมืองป่อนที่มีชื่อเสียงนะครับ เจ้าจามทุนนี่จะมีชื่อเสียงมากนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่ารูปอันเนี้ยจะเป็นรูปทหารพม่ากับ พระอาจารย์นะครับ ก็คือว่าประวัติความเป็นมาก็คืออย่างนี้ครับ ก็คือด้วยความที่วัด ด้วยความที่พระราชวังเนี่ยเก่าแก่ผุพังไปเยอะแล้ว แล้วทีนี้ก็ ด้วยแล้วทีนี้ก็ พระอาจารย์เนี่ยได้ประกาศ ประกาศว่าจะปรับปรุงนะครับซึ่งคนไทยใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีใครมาจริงๆแล้วก็ทีนี้ก็ มีทหารพม่ากองทัพพม่ามาขอรับ หน้าที่เป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับเป็นพระราชวังของคนไทยแต่คนไทยกลับไม่สนใจนะครับ ครับผม
เมื่อตามในก่อนเนาะสังไงไหนเออแต่กล่าวเขาเลย อยู่ที่เมืองไรคายเอามาเหลวที่นะเออสังไงที่เมืองฝานที่หอ เออเจ้าผ้าเจ้าหอเจ้าผ้าเจ้าจำทนไหนไหนก็เออเขาก็เอออันนี้สังขา ที่เมืองฝานไหนก็เป็นอันฮะ หับตอนยินดียินชมอยู่แต่แต่ว่าว่า เอออันหอไหนไหนก็เมื่อเหลียวแต่ก็เรียกว่าเขาเออสังกัดได้ เอออ่อนการพร้อมเพเสียงเปรียงปากกันเหวก็เลยมาเออแม่กุมลุมลาเอาไว้มีเจ้าตาหน้าลงมาแนวเนี่ยเลยเออแต่เหลียวแต่ก็มันเป็นสังขาตายเอาเออง่ายอยู่ แม่กุมลุมลาไว้อยู่ ว่า เออเป็นจังไหน เออพี่น้อง ก็เหลอดีเหลอวันเหลอเมืองเหลอที่มาเออช่าง เออที่ช่างมาใครมาเหลี่ยมาเรียนไหนก็ อ่อนกันมาเหลี่ยมาเรียนมาหลูมาตัวจำอำทางไหนก็ยินดีฮับฮับตอนอยู่กูเก่งกูย้ำแล้วอ้ำเหลือนั่นกาเพราะอ่างไม่อันลูเมแทงวันนั้นไหนก็มันรู้อะไรตังยังมีแทงโอเนี่ยเพราะว่ามีเจตนาแต่ใคร จอยใครแถมใครไม่ กุมลุมลาแทงตีเหลออันอันสั่งถูกวันนั้นไหนก็ ยินดี ฮับตอนชมเชยอยู่นี่